การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดหัวใจและทรวงอก การฝึกหายใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอด ท่าที่ 1 การฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม จัดท่านั่ง ศีรษะสูงประมาณ 30 องศา วางมือทั้งสองข้างบริเวณหน้าท้อง สูดลมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ให้ท้องป่อง ค้างไว้ 3 วินาที จากนั้น ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ทางปาก ให้ท้องยุบ ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ท่าที่ 2 การฝึกหายใจโดยใช้ทรวงอกส่วนล่าง วางมือทั้งสองข้างบริเวณชายโครงส่วนล่าง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้บริเวณชายโครงส่วนล่างขยายออก ค้างไว้ 3 วินาที จากนั้นผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ให้บริเวณชายโครงส่วนล่างยุบตัวลง ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ท่าที่ 3 การฝึกหายใจโดยใช้อุปกรณ์บริหารปอด สูดลมหายใจเข้าออกปกติ ประมาณ 2-3 ครั้ง ปากอมบริเวณปลายท่อของอุปกรณ์ให้สนิท ดูดให้ลูกบอลลอยขึ้นคงค้างไว้ 3-5 วินาทีหรือเท่าที่จะสามารถทำได้ ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ท่าที่ 1 ถึงท่าที่ 3 ทำต่อเนื่องกัน โดยให้พักแต่ละท่า 30-60 วินาที และทำทุกชั่วโมงที่ตื่น การฝึกไอ ควรอยู่ในท่านั่ง โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย ใช้หมอนหรือผ้าห่มวางบริเวณแผลผ่าตัด เพื่อช่วยประคองอาการเจ็บแผล วางมือทั้งสอง ประคองข้างบนหมอนหรือผ้าห่ม สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจไว้ประมาณ 1-2 วินาที พร้อมไอออกมาแรงๆ 1-2 ครั้ง ส่วนในกรณีผ่าตัดหัวใจ ให้ใช้หมอนหรือผ้าห่ม วางบริเวณแผลผ่าตัดกลางหน้าอก การบริหารมือและเท้า ท่าที่ 1 การบริหารมือ กำมือ แบมือ ทำท่าละ10 ครั้ง ท่าที่ 2 การบริหารเท้า กระดกข้อเท้าขึ้นลง ทำท่าละ10 ครั้ง ท่าที่ 3 หมุนข้อเท้าเป็นวงกลม เข้าด้านในและด้านนอก ทำท่าละ10 ครั้ง การฝึกลุกนั่งข้างเตียง พลิกตะแคงตัวไปด้านที่ต้องการจะลุก โดยไม่ทับสายระบายต่างๆ งอสะโพกและงอเข่าทั้งสองข้าง จากนั้นหย่อนขาทั้งสองข้างลงจากเตียง ใช้ข้อศอกและมือ ดันตัวเพื่อลุกนั่ง ระมัดระวังการเคลื่อนไหวไม่ให้สายต่างๆ ตึงหรือดึงรั้งจนเกินไป